เช็คด่วน ธกสแจ้งตารางการโอนเงินชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สอง โอนทั้งหมด สามสิบเจ็ด สาขา จังหวัดไหนที่โชคดีได้บ้าง อำเภอไหนได้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับไปบุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเงินไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ ที่จะ ธกสนะคะทำการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาแล้วนะคะ ก็ประกาศนะคะ เริ่มประกาศแจ้งแผนการโอนเงินให้เกษตรกรแล้วนะคะ ก็จะเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ปีการผลิต หกสิบสามทับหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นี้นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ แต่ บางทีลูกเพจนะคะ ก็คอมเมนต์มาแล้วนะคะ ว่านครสวรรค์ได้แล้วนะคะ ศรีสะเกษเข้าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็เช็คสิทธิ์กันเลยนะ ถ้าใครยังไม่เข้าก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะคะว่า จังหวัดไหนจะได้บ้างนะคะ อำเภอไหน ตำบลไหนได้บ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ก็จะมีสาขากระสัง เก้าพันหกสิบห้า ราย สาขาคูเมือง เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก ราย สาขาแดนคง สาขาแคนดง สามพันแปดร้อยสามสิบสี่ ราย สาขาเฉลิมพระเกียรติ บุรีรัมย์นะคะ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย สาขาชำนิ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ราย สาขานางรอง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้า ราย สาขานาโพ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ราย สาขาโนนดินแดง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ราย สาขาโนนสุวรรณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย สาขาบ้านกรวด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด ราย สาขาบ้านด่าน สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย สาขาบ้านใหม่ชัยพจน์ สี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สาขาบุรีรัมย์ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ สาขาประโคนชัย หนึ่งหมื่นห้าร้อยหก ราย สาขาปักคำ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย สาขาพลับพลาชัย หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย หก เอ่อ สาขาพุทธไทยสงฆ์ แปดพัน สามร้อยหกสิบสาม ราย สาขาเมืองตลุง แปดพันสามร้อยเก้าสิบสาม ราย สาขาระกา หกพันหกร้อยสามสิบแปด ราย สาขาละหานทราย เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย สาขาลำปลายมาศ ยี่สิบ สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สาขาสตึก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย สาขาหนองกี่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย สาขาหนองหงส์ เจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า ราย สาขาห้วยราช ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย สาขาอีสาน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ด รายนะคะ ก็จะได้เงินนะคะ เงินเข้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครที่อยู่ตามอำเภอตามตำบลที่แม่บุ๋มอ่านมานะคะ ก็เตรียมเช็คสิทธิ์รับเงินได้เลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ ที่เว็บไซต์ของธกสนะคะ แล้วก็ให้ตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบวันนี้เงินก็ยังไม่เข้าหรอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของจังหวัดใดๆจะมาแจ้งนะคะ